ถ้าท่านคิดจะซื้อบ้านซื้อที่ดินคิดถึง PropertyChiangrai
ถ้าท่านถูกรางวัลที่1 12 ล้านนะครับ ถ้าไม่รู้ที่จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนนะครับ สามารถมาดูทรัพย์นี้ได้เลยนะครับ กราบสวัสดีครับ พบกับ PropertyChiangrai อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าท่านถูกรางวัลที่1 12 ล้านนะครับ ท่านที่มีเงิน 12 ล้านนะครับ ถ้าไม่รู้ที่จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนนะครับ สามารถมาดูทรัพย์นี้ได้เลยนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ที่ต้องการที่จะหาทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับ ผลตอบแทน 5% ขึ้นไปถึง 8% ถ้าเป็นหอพักบ้านเช่านะครับ ผลตอบแทนตั้งแต่ 5% ถึง 8% นะครับ แต่ถ้าเป็นรายวันนะครับ จะมีตั้งแต่ 15% ขึ้นไปนะครับผม ที่นี่นะครับหอพัก 21 ห้องนะครับ มีทั้งแบบเช่ารายวันเช่ารายเดือนนะครับผม แล้วก็เป็นห้องแอร์ทั้งหมดนะครับผม 21 ห้อง ผลตอบแทน 65,000 ต่อเดือน 1 ปี 780,000 กว่าบาท หรือราวๆ 800,000 บาทต่อปีนะครับผม ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 6.5% คิดที่ 12 ล้านนะครับ
ถ้าท่านคิดจะซื้อบ้านซื้อที่ดินคิดถึง PropertyChiangrai
นี่เซเว่นบ้านดูนะครับ อยู่ตรงข้ามกันอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เซเว่นนะครับ อันนี้ก็เซเว่น เราจะตรงไปข้างหน้านะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศหรือภาพของ ความเจริญ แหล่งชุมชน หรือว่าความพลุกพล่านของผู้คนก็ได้นะครับ ตรงนี้ ด้านหลังเราที่เรามาจะเป็นมหาลัยนะครับผมสะพานลอยที่เห็นตรงนั้นเป็นตลาดสดเทศบาลบ้านดู่นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ตลาดขายส่งด้วยขายปลีกด้วยนะครับ ของเทศบาลบ้านดู่นะครับผมตรงไปบิ๊กซี2ไปแมคโครนะครับ เห็นป้ายไกลๆตรงนู้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปสนามบินนะครับผมนี่คือเขาเรียกกันซอยโยมินะครับ เราจะเข้าสู่ซอยวัดบ้านดู่หรือซอยโยมินะครับ เข้าไปเลย เราขี่เข้าไปประมาณสัก 800 เมตรนะครับ เราขับมาเจอ วัดบ้านดู่นะครับ นี่ครับ เราตรงไปอีกนิดนึงนะครับ มีร้านค้ามีร้านกับข้าวนะครับสองข้างทาง เจอสามแยกเราตรงไปนะครับ เข้าสู่บ้านปางลาวนะครับ แต่จริงๆแล้วตรงนี้อยู่บ้านดู่นะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็เจอป้ายเลยนะครับนี่เข้าไปดูดีเทลกันข้างในต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับ ว่า พื้นที่ตรงนี้เป็น ในส่วนของชุมชน มากแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็คือ บ้านดู่เลยนะครับ ใจกลางห่างจากสนามบินเพียงแค่ 2 กิโลเมตรนะครับนี่ครับห่างจากวัดบ้านดู่แค่ 600 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ เส้นนี้ทะลุออกสนามบินได้เลยนะครับผม นี่คือหน้าที่ดินของเรานะครับ นี่คือตึกของเจ้าของเดียวกันกับธุรกิจที่เรากำลังจะดำเนินการขายตรงนี้นะครับผมถนนหน้ากว้างอยู่ 4 เมตรนะครับ ลึกสุด 80 เมตรนะครับ หน้ากว้างมากสุด 26 เมตรนะครับ หลังกว้าง 12 เมตร กับห้องเช่าเนี่ย 21 ห้องเป็นห้องแอร์ทั้งหมดนะครับผมรีโนเวทใหม่ สวยงามมากครับ ทาสีปรับปรุงโครงสร้างนะครับ ความปลอดภัยมีแม่บ้านดูแลนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน นี่คือบริเวณของหน้าหอพักนะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับ ที่นี่คนอยู่เต็มเลยนะครับ ก็ขออนุญาตใช้เสียงเบาๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่เป็นการรบกวนนะครับ ผู้อยู่อาศัยมากเกินไปนะครับ ด้านในจะเป็น เตียงแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert รูปภายในให้ดูนะครับ เนื่องจาก ผู้เช่าอยู่เต็มเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดห้องให้ดูได้นะครับ แต่บรรยากาศภายนอกผมพาไปดูรอบๆก่อนนะครับผม นี่คือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับผมเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมีให้3เครื่องนะครับผมกล้องวงจรปิดนะครับรอบเลยนะครับ มีตรงนั้น1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ4ตัว5ตัวนะครับเป็น360นะครับ ตัวนี้6ตัวนะครับผมนะ พาเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับผม นี่คือบริเวณของจอดรถยนต์นะครับ จอดได้7คันนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์เขาส่วนใหญ่เขาจะจอดหน้าห้องนะครับ หรือไม่ก็บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ด้านในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างใน นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่นะครับ จะมีเป็นแทงน้ำนะครับ ระบบกรองน้ำผมยังไม่แน่ใจนะครับพอดีพี่เขาไม่อยู่นะครับ ด้านหลังมี3ห้องนะครับ ด้านหน้ามี18ห้องนะครับเนี่ยหมายเลข18นะครับเรียงไป แล้วก็มีฝั่งขวามือนะครับ ภายในนี่เราเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่า มีผู้เช่าอยู่เต็มทุกห้องเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือมีอยู่4ห้อง ด้านซ้าย มีอยู่14ห้องนะครับผม ครับ แล้วก็ด้านหลังมีอยู่3ห้องครับ ทั้งหมด 21 ห้องนะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาต detail รายละเอียดคร่าวๆของทรัพย์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เนื้อที่ทั้งหมด 3 งานนะครับ 1.6 ตารางวานะครับผม หน้ากว้างเข้าเนี่ย 4 เมตร หน้าทางเข้าเนี่ยมี 1 คูหาที่เป็นของเจ้าของเดียวกันนะครับผม ด้านหลังเนี่ยมีห้องเช่านะครับทั้งรายเดือนและรายวันนะครับผม แต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะนำพาไปดูห้องเช่าได้เนื่องจากมีผู้เช่าอยู่เต็มนะครับผม ห้องเช่าทั้งหมดเนี่ย 21 ห้องนะครับ เครื่องซักผ้า 3 เครื่องนะครับ เป็นห้องแอร์ทั้งหมด มีเครื่องทำน้ำอุ่นในตัวทั้งหมดทุกห้องนะครับผมทั้งหมดนี้สร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ 65,000 บาทนะครับสำหรับ detail 65,000 บาทนั้นมาจากอะไรบ้างนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ท่านสามารถติดต่อตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทางไลน์นะครับ ผมจะได้ขออนุญาตให้ detail เพิ่มเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียด detail ส่วนนั้นนะครับผม ถนนหน้ากว้างเข้ามาเนี่ยครับเข้าออกสะดวกสบายรถสวนกันสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของทางเข้านะครับ มีหน้าถนน 4 เมตรนะครับทางเข้ามาตรงนี้ด้านขวามือเป็นของเจ้าของเดียวกันนะครับพอเข้ามาปุ๊บหน้ากว้างตรงนี้ หน้ากว้างตรงที่ห้องแรกนี่ 26 เมตรนะครับ หลังนี่ 12 เมตรนะครับ ลึกตั้งแต่หน้าถนนจนถึงท้ายกำแพงของเรานั่นนะครับ 80 เมตรนะครับผม ทั้งหมด 3 งานกับอีก 1.6 ตารางวานะครับผม ห้องเช่า 21 ห้อง ห้องแอร์ทั้งหมด มีเครื่องทำน้ำอุ่นในตัวทุกห้องนะครับ มูลค่าที่ดินตรงนี้นะครับ ตกตารางวาละ 15,000 บาทนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่เป็นราคาซื้อขายโซนนี้เลยนะครับ ตกอยู่ 1 งานเนี่ย1,500,000 บาท ก็ 3 งานก็ประมาณ 4.5 ล้านนะครับ มูลค่าธุรกิจนี้ 7.5 ล้านนะครับ 7.5 ล้านนี้ผลตอบแทน 12% ถ้าคิดตามมูลค่าของธุรกิจแล้วนะครับ ผลตอบแทนที่ 65,000 บาท หรือ 780,000 บาท หรือราวๆ 800,000 บาทต่อปีนี้นะครับ ผลตอบแทนคืนทุนเนี่ยอยู่ราวๆ 10 ปีนะครับทำให้ท่านคำนวณได้ว่ามูลค่าธุรกิจนี้น่าลงทุนหรือไม่ มูลค่าที่ดินณปีที่ 10 จะไม่ใช่ 4.5 ล้านตามที่ผมได้แจ้งไปแน่นอนนะครับผม ในส่วนนั้นถือว่าเป็นกำไร และสุดท้ายนี้หากท่านไม่รู้ที่จะนำเงินในจำนวนนี้ไปลงทุนที่ไหนนะครับ ฝากพิจารณาในส่วนของทรัพย์นี้ไว้ด้วยนะครับ อัตราผลตอบแทนประมาณ 6.5% คิดจากราคาเปิดไว้ที่ 12 ล้านนะครับผมกราบขอบพระคุณมากเลยครับ
ถ้าท่านคิดจะซื้อบ้านซื้อที่ดิน คิดถึง PropertyChiangrai โทร 0923506479 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์